เกมแนว First Person Shooting อาจจะเป็นเกมที่ผมไม่ได้เล่นชำนาญนักนะครับ แต่จะเข้าไปเล่นเรื่อยๆ เพราะว่าชอบบรรยากาศของ Multiplayer ที่เกมแนวนี้มอบให้ ทั้ง Overwatch Apex Legends และก็ Call of Duty Cold War ในโหมด Team Deathmatch ที่ผมจะเข้าไปเล่นสลับๆกันไป ยังไงก็ตามวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึง Apex Legends กันนะครับ เพราะว่า Overwatch นั้นเคยเล่าไปแล้ว ส่วน Call of Duty นั้นผมเล่นน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับ 3 เกม โดยใจความสำคัญที่ The Moof จะเอามาเล่าให้ฟังก็คือประสบการณ์การเล่นของผมตลอด 2 ปีที่เกมออกมาจนถึงปัจจุบัน เกมเกมนี้เปลี่ยนแปลงไปยังไงและมีจุดเด่นอะไรที่ทำให้ผมยังเล่นอยู่เรื่อยมาบ้างมาลองดูกันเลยครับ Apex Legends นั้นเปิดให้เล่นครั้งแรกในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปี 2019 คือเปิดตัวในสไตล์ที่เกมเมอร์ไม่ทันตั้งตัวเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าก่อนหน้าปล่อยเกมทาง Respawn นั้นแทบจะไม่ได้ปล่อย trailer อะไรออกมาเลยก็ได้มั้งครับ หรือว่าถ้ามาก็มาแป๊บเดียว ไม่นานเกมก็เปิดให้เล่นกันเลย ซึ่งในตอนนั้นผมก็ได้เข้าไปทดลองเล่นด้วยนะครับจำได้ว่า Legend หรือว่าตัวละครที่เราเลือกเล่นได้มีทั้งหมด 8 ตัวแนวทางของเกมจะเป็น Battle Royale ที่มีจุดเด่นเรื่องของ skill ของตัวละครที่ไม่เหมือนกัน เช่น Lifeline จะ heal ได้ไวชุบไวกว่าตัวอื่นครับ Bangalore sense ไวหนีเร็วใน 3 วินาทีแรกที่โดนยิง ยิงระเบิดควันได้ แล้วก็มี ulti แบบโจมตีหมู่ หรือว่าจะเป็น Mirage ที่สร้างร่างโฮโลแกรมออกมาอำพรางให้ศัตรูสับสนเป็นต้น ฉะนั้นการที่ตัวละครมี skill และความเฉพาะตัวแบบนี้จึงทำให้เกมนี้ถูกเอาไปเปรียบเทียบกับ Overwatch ด้วยนะครับว่านี่มันคือ Overwatch Battle Royale ชัดๆทว่ายังไงก็ตามพอเล่นไปจริงๆ ต้องบอกว่า skill พิเศษนั้นมีส่วนช่วยก็จริง แต่ก็ไม่ได้มีผลเยอะเทียบเท่ากับ ulti ของ D.Va ที่ระเบิดทีเดียวตายยกทีมแบบใน Overwatch คือมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่า skill จาก Apex เหมือนเป็นตัวช่วยเชิงแท็กติก คือถ้าเราใช้เป็นมันอาจจะช่วยพลิกเกมให้สถานการณ์ของทีมดีขึ้นอะไรทำนองนั้นซะมากกว่า ทั้งนี้ความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับตัวละครนอกจากจำนวนที่เยอะขึ้นแล้วนะครับตัว skill ก็ยังถูกปรับด้วย เช่น Lifeline นั้นไม่ต้องชุบเองแล้วละครับ แต่ว่าจะเป็นหุ่นที่เข้าไปชุบเพื่อนได้เลย ระหว่างนั้นเราก็จะยิงคุ้มกันเพื่อนไปด้วยก็ยังได้ หรือว่าจะเป็น Bloodhound ที่ skill สแกนของเขาที่ทำได้บ่อยขึ้น แล้วก็มีระยะที่กว้างขึ้นครับ ต่อไปจุดเด่นเรื่องที่ 2 ก็คือเกมนี้เล่นฟรี และไอเทมที่ซื้อได้จะไม่มีผลกับ skill หรือว่าความสามารถใดๆเลย นั่นทำให้โอกาส Pay to Win นั้นตัดออกไปได้เลยครับ แต่ว่า Aim Bot to Win นั้นต้องดูเป็นคนๆไปอีกทีนะ เพราะว่าต้องบอกว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ผมหยุดเล่นไปเกือบ 6 เดือนนะครับ เนื่องจากเจอคนที่ใช้ Aim Bot เยอะมาก เอาง่ายๆว่าเห็นชื่อก็รู้เลยว่าพี่แกใช้ตัวช่วยยิงแน่นอน ไหนจะ skill วิ่งเร็วอีก โปรแกรมที่ทำให้เห็นทะลุกำแพง คือตอนนั้นผมไม่ไหวจริงๆ ก็เลยหยุดพักไปครับ แต่ว่าตอนนี้ที่กลับมาเล่นใหม่ได้ปีนึงก็ยังไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนั้นแบบชัดๆแล้วล่ะครับ คนชื่อแปลกๆเป็นตัวเลขก็ไม่เจอแล้ว จะเจอก็แต่คนที่ยิงแม่นมากๆ แต่ก็แยกไม่ออกอยู่ดีนะครับว่าเขาแม่นจริงหรือว่าใช้โปรช่วย แต่ตอนนี้ก็ยังมองโลกในแง่ดีอยู่นะครับ เพราะมันก็มีหลายๆเกมที่เรารู้สึกว่าเราสู้ได้ ไม่เหมือนตอนที่โปรเยอะๆแบบตอนนั้น จุดเด่นข้อที่ 3 ก็คือพอคนเล่นเยอะตัวเกมก็เลยกดเข้าสู่แมตช์ได้ไวมาก ซึ่งถ้าให้เทียบ FPS ทั้ง 3 เกมนะครับผมให้ Apex หาคนเร็วที่สุด คือบางครั้งไม่ถึง 1 นาทีก็ได้เข้าแล้ว รองลงมาก็คือ Call of Duty แล้วก็ช้าที่สุดก็คือ Overwatch ที่ range การหาเกมจะกว้างหน่อย บางครั้งได้ไวครับ แต่ว่าบางครั้งก็อาจจะต้องรอ 5-10 นาทีก็มี แต่ด้วยความไวของการหาคนมันก็มาพร้อมกับปัญหาที่คนเล่น Apex จะเข้าใจดีครับ นั่นก็คือบางครั้งหาไวมากเลยแต่เข้าไปมีกรูอยู่คนเดียวนะครับหรือว่ามีกันแค่ 2 คน ส่งผลให้แมตช์นั้นเล่นยากกว่าเดิมหลายเท่าเลยนะครับ ต่อกันที่ข้อที่4นะครับจะเป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับ map กันบ้าง ในตอนที่เปิดให้เล่นใหม่ๆแผนที่ในตอนนั้นจะมีแค่แบบเดียวนะครับทว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ความหลากหลายนะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับของที่มีให้เก็บนั้นมีความกระจุกตัว และโอกาสลงไปแล้วตายโดยที่ไม่มีปืนสักกระบอกนั้นมีสูงมากครับ ฉะนั้นหลายๆซีซั่นที่ผ่านมาจึงส่งผลให้ทางผู้พัฒนาปรับเปลี่ยนแผนที่ไปเรื่อยๆจนณปัจจุบันผมมองว่าถ้าไม่ได้ลงไปกระจุกตัวจริงๆนะครับโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากได้ก็มีสูงกว่าแต่ก่อนมากๆ ไอเทมมีจุดให้เก็บเยอะขึ้นเยอะเลยนะครับแถมทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแผนที่เขาก็จะมีเนื้อเรื่องเข้ามาเล่าด้วยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับ map แห่งนั้นทำไมถึงมีไดโนเสาร์โผล่ออกมาทำไมตรงนั้นถึงมีการระเบิดเกิดขึ้นโดยรวมแล้วระบบแผนที่ก็ถือว่าลงตัวมากกว่าเก่าเยอะมากๆครับ ข้อที่ 5 ลูกเล่นในแต่ละซีซั่นนั้นสร้างสีสันและต่อยอด gameplay ให้ไม่น่าเบื่อ ความเปลี่ยนแปลงนี้จะล้อไปกับระบบแผนที่เลยนะครับ เพราะเมื่อตัว map เปลี่ยน รายละเอียดในฉากก็จะถูกพัฒนาขึ้น เริ่มต้นตั้งแต่ไดโนเสาร์ที่จะบินมาขโมย Dead Box ไป ระบบ Craft Item ระบบ Evo Shield ที่ผมชอบมาก อันนี้เผื่อคุณผู้ชมที่มาเล่นตอนหลังไม่ทราบนะครับ คือช่วงแรกที่เกมปล่อยระบบนี้ออกมา Evo Shield จะเป็นเกราะสีขาวที่เราจะต้องเก็บแล้วก็ไปยิงฟาร์มเอาครับ ยิงได้มากเท่าไหร่เกราะก็จะ Evo เป็นฟ้าม่วงแล้วก็สีแดงที่หนาที่สุด ทีนี้ระบบดังกล่าวพอข้ามไปอีกซีซั่นทางผู้พัฒนาก็ปรับให้เกราะทั้งหมดสามารถ Evo ได้หมดเลย ซึ่งผมชอบนะ คือมันเหมือนเป็นรางวัลให้กับผู้เล่นที่ยิงได้เยอะๆ หรือว่าจะเป็นพวกโหมดที่เคยใส่เข้ามาเป็นสีสันนะครับ เช่นโหมดโซโล่ โหมดที่ลงมาพร้อมกับปืนโมซัมบิก ปืนที่ขึ้นชื่อว่าห่วยที่สุดในเกมตอนนั้น หรือว่าจะเป็นซีซั่นล่าสุดก็จะมีระบบ Life Regen หรือว่า Armor Regen ที่สร้างความแปลกใหม่ให้กับการเล่นอีก เรียกได้ว่าแม้จะมีแก่นเป็น Battle Royale เกมเดิมนะครับ แต่ว่ารายละเอียดใหม่ๆพวกนี้ก็ส่งผลให้การเล่นในแต่ละซีซั่นนั้นมีของใหม่อยู่ตลอด เล่นแล้วไม่เบื่อเลยเลยครับ ข้อที่ 6 ตัวละครใหม่ ณ ปัจจุบันตัวละคร Legend ที่เราเลือกได้นั้นเพิ่มเป็นเท่าตัวครับ จนตอนนี้เราสามารถเลือกเล่นได้ถึง 16 ตัว ทั้งนี้ตัวละครใหม่ๆจะต้องใช้แต้มในการปลดล็อกนะครับ ถ้าอยากได้ไวก็ซื้อเอา แต่ถ้าไม่รีบและคุณผู้ชมเล่นบ่อยๆอยู่แล้ว จะใช้การสะสมแต้มแบบผมก็ได้เช่นกันครับนอกจากนั้นล่าสุดยังมีตัวละครใหม่ที่เชื่อมโยงไปยังเรื่องราวของ Titanfall 2 อย่าง Valkyrie ผู้นี้ด้วย ทีนี้การมีตัวละครเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆ ก็ทำให้รูปแบบการเล่นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เนื่องจากเราจะต้องเรียนรู้ skill ของตัวละครนั้นๆว่าพวกเขาทำอะไรได้บ้าง ทั้งในเชิงที่จะเล่นเอง หรือแม้แต่การรับมือ skill ของพวกเขาอีกด้วยครับ เอาละครับและข้อสุดท้ายข้อที่ 7 ก็คือประสบการณ์ gunfight และการเอาชีวิตรอด ต้องบอกว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้ผมเล่น Apex มาตลอดก็ได้ครับ ทั้งความรู้สึกตอนที่ยิงโดนนั้นค่อนข้าง Impact กับเราชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการยิงจนเกราะแตกยิงแบบเข้าเนื้อ ตัวเกมก็ใส่ระบบเสียงที่ทำให้เรารู้สึกได้ หรือว่าจะเป็นการเอาตัวรอดที่มีเกราะเข้ามาช่วยก็ทำให้ Apex Legends ไม่ได้ตัดสินกันในเสี้ยววินาทีเหมือน Call of Duty ที่ไวกว่ามาก ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้บอกว่าอันไหนมันดีกว่านะครับ เนื่องจากผู้เล่นแต่ละท่านก็คงจะชอบรสชาติ หรือว่าประสบการณ์การยิงของเกมแนวนี้ไม่เหมือนกัน หรืออีกระบบที่เป็นจุดขายของ Apex ก็คือระบบการชุบชีวิตที่เราสามารถเกิดใหม่ได้ ถ้าเพื่อนที่เหลือเก็บแบนเนอร์ของเราไปยังจุด respawn ได้ทัน ทั้งนี้เมื่อพูดถึงเกี่ยวกับ gunfight ที่สนุกมันก็ต้องมาควบคู่กับจอที่ตอบสนองความสามารถของผู้เล่นได้ด้วยนะครับ โดยวิดีโอตอนนี้ทาง MSI ก็ได้ส่งจอรุ่น OPTIX MAG 274QRF-QD มาให้ทาง The Moof ได้ทดลองใช้ด้วยนะครับ จุดเด่นของจออันนี้เริ่มต้นที่ขนาดหน้าจอที่ 27 นิ้ว ความละเอียด WQHD หรือว่า 2560 คูณ 1440 กับการรองรับเทคโนโลยี Rapid IPS ที่ช่วยทำให้การรับส่งภาพได้เร็วกว่าจอ IPS ทั่วไปถึง 4 เท่า แต่ก็ยังคงคุณภาพของภาพได้เหมือนเดิมครับ ค่า refresh rate ของจออยู่ที่ 165 Hz response time 1 millisecond ซึ่งก็ถือว่าสเปคสูงมากๆในระดับจอที่มีความละเอียด 2K แบบนี้ครับ ซึ่งผมได้ทดลองเอามาเล่นควบคู่กับ Apex Legends ก็ต้องยอมรับว่าพอปรับภาพได้สุด รายละเอียดของสีสันในฉากทั้งการยิงเอฟเฟกต์ต่างๆ มันแสดงออกมาได้น่าประทับใจครับ คือเอาจริงๆ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมบางส่วนเป็นแบบผมสมัยก่อนนะ คือเน้นปรับ low ไว้ก่อน เกมก็จะได้เฟรมเยอะๆ อีกทั้งภาพจะได้ไม่แตกด้วย แต่ผมอยากให้ลองเล่นแบบปรับสุดเท่าที่จะทำได้ดูนะครับ เพราะว่าการที่เราได้กราฟิกที่เต็มที่แบบนี้ มันจะทำให้เราเห็นสิ่งรอบตัวได้ชัดขึ้น แยกแยะส่วนประกอบในฉากได้ง่าย เอาเป็นว่าปรับให้สวยเท่าที่เครื่องจะไหว แต่เน้นไม่ให้ต่ำกว่า 60 เฟรมผมว่า work อยู่นะ ยิ่งถ้าจอมีคุณสมบัติของ NVIDIA G-Sync ที่ช่วยทำให้ภาพ smooth ไม่มีรอยแตกของภาพแบบนี้ด้วย ก็จะช่วยทำให้เราเห็นศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าจะยิงโดนหรือเปล่า อันนี้ก็อยู่แต่ผู้เล่นแต่ละคนนะ นอกจากนั้นผมยังได้ทดลองใช้จอรุ่นนี้เล่น Call of Duty ด้วยนะครับ ทั้งโหมดเนื้อเรื่องและก็โหมด Multiplayer สิ่งหนึ่งที่เห็นความแตกต่างก็คือเฉดสีกับรายละเอียดของภาพที่กว้างขึ้น โดยคุณภาพดังกล่าวก็เป็นผลมาจากเทคโนโลยี Quantum Dot ที่ให้ขอบเขตสีกว้าง 99% Adobe และ 97% DCI P3 ครับ และที่เป็นอีกหนึ่งจุดขายเลยก็คือระบบ Night Vision อันนี้ผมบอกเลยว่าเห็นผลมาก โดยเฉพาะฉากไมอามี่ครับ ใครเล่นเกมนี้จะรู้ดีว่ามันมืดและก็หาศัตรูยาก ผมก็เลยลองทดสอบโหมด Night Vision ที่ปรับจากคันโยกด้านหลังจอผ่านเมนูที่ขึ้นมา หรือว่าคุณผู้ชมจะปรับผ่าน Gaming OSD App ที่ไปโหลดมาจากเว็บไซต์ของ MSI มาก็ได้นะ ผลการทดสอบที่ได้ก็คือเฮ้ยมันเห็นศัตรูได้ดีขึ้นจริงๆคุณผู้ชมครับ คือไม่ใช่ว่าเห็นได้ดีขึ้นไป 2-3 เท่าหรอกนะครับ แต่ว่าจากเดิมที่ผมเล่น sniper ฉากนี้ไม่ได้เลย กลับกลายเป็นว่าหาตัวศัตรูฝั่งตรงข้ามได้บ่อยกว่าเดิมอย่างมีนัยสำคัญอย่างแน่นอน แถมพอจอตอบสนองเราได้ไวโอกาสที่เราจะยิงได้ก่อนก็จะมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง จอ MSI OPTIX MAG 274QRF-QD นั้นมีดีไซน์ที่เรียบหรูด้วยนะครับ มีไฟ Mystic Light ด้านหลังที่สามารถปรับแต่งสีได้ อีกทั้งจอยังหันซ้ายขวาหรือว่าจะปรับเป็นแนวตั้งได้อีกด้วย และการเชื่อมต่อก็จะมี Display Port 1 ช่อง HDMI 2.0B 2 ช่อง USB Type C ที่รองรับสัญญาณภาพอีก 1 ช่องครับ แล้วก็จะมีช่อง USB ธรรมดา 2.0 อีก 2 ช่อง แล้วก็ Earphone out อีก 1 ช่องที่ไว้ต่อหูฟังอ๋ออีกเรื่องก็คือผมลองต่อเล่น PlayStation 5 ได้ด้วยนะครับ แต่เรื่องเสียงคงต้องใช้หูฟังแยกนะครับ เอาละครับ แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่า MSI นั้นจัดเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่วงการคอมพิวเตอร์มาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะยอดจำหน่ายจอมอนิเตอร์เกมมิ่งที่ทำไปทั่วโลกครบ 3 ล้านเครื่องภายใน 3 ปี เรียกได้ว่าการันตีคุณภาพและความนิยมได้เลยเลยครับ คือเอาจริงๆ จอที่ผมใช้ประจำก็คือจอ MSI นี่แหละ แต่ว่าจะเป็นรุ่นเมื่อ 2-3 ปีที่แล้ว นอกจากนั้น MSI ยังเฉลิมฉลองกับความสำเร็จนี้โดยการผลิตจอรุ่นเดียวกันที่ผมได้นำเสนอไปออกมาเป็นลาย Limited Edition ที่เป็นสีแดงจำนวน 15 เครื่องด้วย แต่ก็ไม่มีขายนะครับ อยากได้ต้องลอง inbox ไปสอบถามทาง MSI ดูอีกทีหนึ่งนะ แต่ตัวที่ขายแน่ๆก็คือสีปกติสีดำตัวนี้เลยที่ราคา 17,900 บาท รับประกัน 3 ปีเต็ม รายละเอียดเพิ่มเติมผมจะแปะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างของวิดีโอตอนนี้นะครับ เอาละมาถึงตรงนี้ก็ต้องขออนุญาตสรุปแบบนี้แล้วกันนะครับว่าเกม FPS นั้นเป็นเกมที่อยู่คู่วงการเกมของเราไปอีกนานแสนนานแน่นอน โดยเฉพาะ FPS Multiplayer ไม่ว่าจะเป็น Apex Legends PUBG Battlefield หรือว่า Call of Duty ก็ตาม แต่ส่วนตัวผมก็คงจะเล่น Apex Legends ต่อไปนะครับด้วยเหตุผลทั้ง 7 ข้อ ทั้งนี้มันก็ยังมีอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราเล่นเกมพวกนี้สนุกนะครับนั่นก็คือการเล่นไปพร้อมกับเพื่อนๆครับคือบ่อยครั้งที่เราเล่นคนเดียวแล้วไปจอยกับผู้เล่นคนอื่น การสื่อสารส่วนใหญ่ก็จะใช้การ mark จุดเอาแถมอีกเรื่องหนึ่งก็คือการ mark จุดนะครับเพราะมันเป็นอีกหนึ่งระบบโคตรเจ๋งของเกมนี้เลยนะ เนื่องจากจะช่วยลดการสื่อสารของผู้เล่นลง แต่เรายังเข้าใจและกำหนดทิศทางของทีมได้ว่าจะไปไหนเจอไอเทมอะไรบ้าง หรือเราอยากได้ของอะไรก็อาศัยการคลิก scroll เมาส์ปุ่มกลางลงไปได้เลยนั่นเองนั่นแหละครับท้ายสุดก็คือหาเพื่อนที่สนิทสนิทมาเล่นเกมด้วยกันนะครับรับรองความมันจะทวีคูณอีกหลายเท่า และนี่ก็คือทั้งหมดของวิดีโอตอนนี้แล้วนะ หวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบวิดีโอของ The Moof นะครับสุดท้ายวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ